สำหรับคุณครูเฉลิมชัยวัดเข้าหลามคุณครูวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่4แห่งโรงเรียนราชวินิตปัจจัยที่ส่งเสริมให้ลูกศิษย์ตัวน้อยๆของเขารักและสนใจวิทยาศาสตร์อาจเริ่มมาจากลักษณะเฉพาะตัวของพวกเขาเองระดับเด็กป .4 นะครับในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์หรือว่าการกล้าแสดงออกเนี่ยเด็กวัยระดับปอ .4 อายุ10ขวบเนี่ยนะครับ9ขวบ -10 ขวบเนี่ยจะ จะสนใจในเรื่องวิทยาศาสตร์มากๆนะครับความคิดสร้างสรรค์ก็จะบันเจิดจ้าเป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็นมากวัยนี้นะครับเป็นวัยของเด็กที่อยากเก่งอยากโตอยากโชว์แล้วก็อยากช่วยนะครับอยากเก่งในที่นี้ก็คือว่าอยากเป็นคนเก่งอยากให้เพื่อนยอมรับนะครับก็ถ้ามีตัวอย่างรุ่นพี่มาเด็กกลุ่มนี้ก็จะเรียนแบบได้ง่ายนะครับอยากเก่งทีนี้อยากโตความคิดเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าเรื่องของ สรีระหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยยังไม่ได้นะครับเด็กก็ยังอยากจะทําให้ได้แบบผู้ใหญ่แต่ยังทําไม่ได้ในวัยปอนี้อยากโชว์อยากคือเด็กแต่ละคนนะครับผมดูจากวัยเด็กป .4 ความกระตือรือร้น,นความใฝรู้ไฟ่เรียนอยากรู้อยากเห็นเนี่ยจากสังเกตว่าทํากิจกรรมทดลองอะไรเ,เด็กเขาก็จะจ้องตลอดแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมาอยากจะโชว์ให้เพื่อนยอมรับ งามในเรื่องของไวโอลินนะครับอยากช่วยเห็นเด็กในวัยนี้นะครับก็อยากช่วยท,ทําทุกสิ่งทุกอย่างนะครับครูครับวันนี้มีอะไรให้ผมช่วยครับก็อยากจะช่วยคือมีจิตสาธนารณะนะครับในวัยระดับป .4 นักเรียนคิดว่านิ้วชี้ไปทําอะไรอ๋อปิดไฟ,ด,ไฟดีมากเนี่ยหวัวแม่มือกับนิ้วชี้ถอดปลั๊กอ๋อถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ใช้ถอดปลั๊กและนี่เอาไว้ทำอะไร นิ้วก้อยสัญญานะว่าจะทำสามนิ้วรวมพลังกันทุกคนทำสิมีมีนิ้วชี้นี่นิ้วก้อยอหัวแม่มือ,อนี่ถ้าสามนิ้วทุกคนเนี่ยสามาคีกันก็จะช่วยภาวะโลกร้อนโลกที่เราอาศัยอยู่ก็จะบอกกับทุกคนว่า I love you นะครับฉันรักคุณนะครับผมดูแล้วว่าเด็กในวนัยนี้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ถ้าเขามาชอบในช่วง งชั้นที่2กว่า4ขึ้นไปเนี่ยถ้าชอบแล้วก็จะชอบเลยหลักการของผมก็คือว่าสอนให้สนุกน่าสนใจไม่ไกลตัวนะครับเน้นการทดลองก็ความรู้เดี๋ยวก็จะเกิดเองก็คือว่าเด็กเนี่ยได้ลงมือกระทำแล้วจะจดจำไม่รู้ลืมนะครับ วันนี้ครูเฉลิมชัยจะสอนนักเรียนในบทเรียนเรื่องเสียงการกำเนิดเสียงและการเดินทางของเสียงการสอนเรื่องเสียงนะครับมันเกิดมาอย่างไรเสียงมันมาจากไหนจริงๆแล้วเราใช้เสียงในชีวิตประจำวันแต่ทำยังไงเด็กเขาถึงจะเรียนรู้เรื่องเสียงได้เร็วเชิญมือครุยครับเชิญเลยครับทำให้เกิดเสียง ครูเฉลิมชัยนำเข้าสู่บทเรียนเรื่องเสียงด้วยการเปิดโอกาสให้นักเรียนออกมาแสดงความสามารถพิเศษทางด้านดนตรีเอาลองเป่าให้เพื่อนฟังว่าจะเป็นเปลียงอะไรเชิญเลยครับครับเป็นการเป่าประสานเสียงกันดีมากตัเบื่อเพื่อนแล้วครับเชิญครับ เมื่อนักเรียนได้โชว์กันไปแล้วก็ถึงคราวของคุณครูจะได้โชว์บ้างเดี๋ยวจะฉเฉลยเออนักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นโอ้โหเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงทุกชั่วโมงก็จะมีการสอนสอแสดงสายอนโชว์ให้ให้เด็กๆได้ดูเด็กก็จะเกิดความ สงสัยพอดึงความสนใจของเด็กๆมาหาครูจากนั้นเนี่ยครูก็ป้อนความรู้อะไรให้เด็กได้ง่ายนะครับถามว่าเชือกสั่นหรือว่าแก้วสัน่นแก้ว,แก,วแก้วสั่นอากาศที่อยู่ในนี้นะครับเนี่ยดึงไปฝืดแก้วกวันสั่นอากาศที่อยู่ในนี้ก็สั่นสะเทือนด้วยแล้วก็เกิดเสียงออกมาเหมือนลำโพงะนะครับ นรสาก็จะคิดหาวิธีการที่จะทำให้เด็กประทับใจสนุกนะครับก็พยายามหาสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวอะไรบ้างที่จะทำให้เกิดเป็นเสียงคิดในเรื่องที่มันไม่เหมือนคนอื่นคิดไว้อะครับครูมีจานครูมีจานร,รับสัญญาณเสียงของ UFO นี่นะครับอันนี้เป็นถุงสีดำถุงขยะคุณเอามาผูกมัดกัมกอ่างที่ใส่น้ำให้ตึงเสร็จแล้วนี่อะไรครับเล,ลืเอ,อ,อเออโบเห็นไหมโอ้โหนี่แแต่อไปนี้เราจะใช้ไมโครโฟนของเอเลี่ยนนี่แหละครับส่งสัญญาณ เสียงเนี่ยจากเม็ดเกลือนี่จะไปถึงเอเลียนอหนูลองพูดเสียงกัดังตะโกนลงไปนี้ว่าหนูสวยที่สุดในจักรวาลหนูสวยที่สุดในจักรวาลกมเอาใหม่หนูเอาใหม่เอาใหม่หนูสวยที่สุดในจักรวาลโอเคดีมากต่อไปมันก็จะมารวมกันรืช ผมอที่สุดในโลกครับผมอที่สุดในโลกครับผมอวที่สุดในโลกครับไอ้ที่เราได้ยินเสียงเนี่ยนักเรียนคิดว่าเสียงเกิดจากอะไรเนี่ยเสียงเกิดจากอะไรอนนาดาครับเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุค่ะเสียงเกิดจากการสั่นของวัตถุ สิ่งประดิษฐ์ที่นำมาสอนเรื่องเสียงวันนี้ก็คือเรื่องกระป๋องร้องได้นะครับนี่อของคุณครูต้องอลังการอ้าเห็นแล้วว่าของคุณครูเนี่ยกระป๋องแต่สามารถทำเป็นเสียงได้เลยตั้งชื่อนี้ว่ากระป๋องร้องได้ออขั้นแรกก็คือว่าเราไปหากระป๋องมาจะเป็นกระป๋องนมก็ได้กระป๋องน้ำผลไม้ก็ได้เจาะฝาทั้งข้างบนและกลนกระป๋อง จากนั้นก็เอาสว่านเจาะเป็นรูห่างจากขอบมาประมาณ1นิ้วแล้วก็หาขวดน้ำตัดให้สวงเข้าไปในกระป๋องได้นะครับจากนั้นก็ใช้ดินน้ำมันอุดอุดให้แน่นแล้วก็ตัดลูกโป่งนะครับมาครอบที่ปากกระป๋องนะครับให้ตึงๆแล้วก็ลองเป่าดูก่อนว่ามันจะเป็นเสียงอะไรหลัก<อ>การเกิดเสียงก็คือว่า เวลาเราเป่าลมเข้าไปในรูของกระป๋องนะครับลมเนี้ยมันจะออกข้างอีกด้านหนึ่งของกระป๋องก็ไม่ได้เพราะว่าถูกดินน้ำมันยึดติดกับขวดที่อยู่ข้างในไว้แล้วมันก็ต้องมาดันลูกโป่งอีกด้านหนึ่งนะครับให้ลูกโป่งสัน่นเป่าลมเข้าไปอย่างแรงลูกโป่งสัน่นปุ๊บอากาศที่อยู่ภายในกระป๋องนะครับเกิดการสัน่นตามไปด้วยมันก็จะเกิดเสียงดังออกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ กระป๋องเล็กกระป๋องกลางกระป๋องใหญ่ก็จะให้เสียงแตกต่างกันเกิดเป็นเสียงสูงเสียงต่ำทีนี้เด็กก็เอาความรู้นี้ไปต่อยอดพัฒนาขึ้นเป็นเครื่องดนตรี ทุกคนปรบมือให้กับกลุ่มไอสไตล์ครับ <laughs> เริ่มเลยครับเริ่มครับอ้าวพร้อมห้าสี่สามสองหนึ่งเอาพร้อมกันหนึ่งสองสามเอาโหอ่ะลองดูสิ นี่ก็คือประเด็นหนึ่งคือเรื่องเสียงมาจากไหนเสียงเดินทางผ่านตัวกลางต่อไปก็จะเป็นสูงขึ้นไปเรื่อยคลื่นเสียงความถี่ของเสียงความดังของเสียงแล้วก็ไปถึงเรื่องประโยชน์นะครับแล้วก็จะพยายามให้ครบตามหลักสูตรตรงนี้ถ้าครบตามนี้เด็กๆน่าจะเข้าใจในเรื่องของเสียงมากขึ้นในระดับประถมสามารถที่จะต่อยอดในชั้นมัธยมในเรื่องการคิดคำนวณอะไรมากขึ้นนะครับ ได้เรียนรู้เรื่องเสียงนะคะว่าเสียงเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็ตัวการของเสียงมีอะไรบ้างแล้วก็ได้เรียนว่าแบบเครื่องเครื่องเล่นหรือว่าเครื่องดนตรีที่เกิดจากเสียงเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะก็ชอบบีทอยู่แล้วค่ะแล้วพอมาเรียนกับอาจารย์เฉลิมชัยค่ะก็คืออาจารย์จะเป็นคนที่อธิบายอะไรแล้วเนี่ยทําให้นักเรียนเข้าใจค่ะแล้วหนูก็เลยเข้าใจวิทยาศาสตร์มากขึ้นค่ะ นัทนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและกำลังจะเข้าเรียนต่อในคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเป็นคนหนึ่งที่รักและสนใจในวิชาวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่เด็กและเมื่อได้เรียนรู้กับครูเฉลิมชัยความรักในวิชาวิทยาศาสตร์ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นคือตอนป .2 อ,อเนี่ยเรียนชุมนุมวิทยาศาสตร์ก็มาเจอครูเฉลิมชัยก็คือเป็นครูวิทยาศาสตร์คนแรกก็ได้มั้ง ที่เอาไปอยู่กับวิทยาศาสตร์จริงๆคือครูเหลิมเนี่ยจะดีอย่างว่าตรงครูเขาจะหาความรู้บ่อยครูหาความรู้เยอะแต่ว่าทําให้คุยได้คุยเรื่องที่ยากๆได้อย่างเช่นเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยเร,เรื่องเรื่องอิเล็กตรอนเรื่องอะไรอย่างนี้ไหลจากขั้วนี้ไปขั้วนี้คือคุยได้กับครูเหลิมแล้วก็เวลาอ่านหนังสือครูเหลิมก็จะหาหนังสือให้อ่านเยอะเหมือนกันในห้องเขาจะหนังสือเยอะมากก็มานั่งอ่านพอมาตรงนี้ปุ๊บมีซั่งหลังห้องมีสารเคมีถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะก <laughs> ลัวว่าจะทำอะไร ผิดพลาดอะไรไปแต่ครูเหลิมจะให้นักทดลองตอนนี้เด็กที่ความรู้วิทยาศาสตร์มาได้ขนาดนี้เพราะว่าครูเหลิมด้วยใช้เยอะเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าไม่มีครูเหลิมนั่งหาข้อมูลให้นั่งเอออันนี้น่ารู้นะนัดเอออันนี้นัดอยากรู้อันนี้ไปถามครูเหลิมหาหนังสือมาให้อยากทดลองอันนี้เออมาลองดูสิเอออะไรอย่างนี้ <Okay. S 1> ก็คงไม่ได้มาได้ขนาดนี้ สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจเป็นมงคลชีวิตก็คือว่าพอมาทํางานที่โรงเรียนราชวินิตนะครับผมมีโอกาสได้ศึกษาประวัติของโรงเรียนราชวินิตนะครับและก็พบภาพพระบรมฉายลาลักษณ์ของพระองค์ท่านที่เข้ามาสอนวิชาวิทยาศาสตร์เมื่อวันที่11อมิถุนายน2 5 1 1นนะครับที่โรงเรียนราชวินิตภาพนี้นะครับทำให้ผมประทับใจมากเลยเพราะว่าเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้ผมมุ่งมั่นพัฒนาการเรียนการสอน ชาววิทยาศา,ศาสตร์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับการเป็นครูวิทยาศาสตร์นะครับจะต้องเป็นคนที่ทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์รู้เท่าทานของโลกนะครับนำความรู้ใหม่ๆสอนลูกศิษย์ครูเป็นผู้ให้ให้ความรู้ในเรื่องเหตุเรื่องผลแก่เด็กทุกคนเท่าอย่างเท่าทเทียมกันแล้วก็ สร้างโอกาสเปิดโอกาสและก็ให้โอกาสกับเด็กทุกคนได้แสดงออกความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็สักวันหนึ่งเด็กๆของที่เราสอนนะครับเขาจะเติบโตมาเป็นคนมีเหตุมีผลและเป็นคนดีของประเทศคุณครูก็จะได้ชื่นชมในฝีมือของคุณครูที่ได้สร้างเด็กมากับมือนะครับ